รัฐบาลเฉพาะกิจเฉพาะการสี่เดือนเนี่ยนะครับโดยการรวมกันโดยการ ผู้สนับสนุนหลักก็คือพรรคประชาชนเนี่ย ผมถามว่าไอ้สี่เดือนเนี่ยคุณคุณทำไมอ่ะมันรีบอะไรขนาดนั้นในขณะที่โครงการในขณะที่การแข่งขัน MotoGP ครับอายุสัญญามันจะหมดปีหน้าเลือกตั้งใหม่ค่อยว่ากันก็ได้ ทำไมอ่ะนะครับรีบอะไร เหล่านี้แล้วนะครับเขียนว่าอาจเข้าข่าย ที่จะทำให้ปปชวันนี้ผมไม่ได้มาตรวจร้องให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงแต่อย่างใดแต่มาขอให้ปปชไต่สวนเลย หากผิดส่งศาลฎีกา นะครับขอบคุณนะ
อ่าเอกสารที่เอามาคือเป็นเป็นอะไรเป็นเป็นหลักฐานหรือว่าเป็น
เอ่อก็เป็นพวกทะเบียนนะครับผมอ้างถึงทะเบียน ของนิติบุคคล นะครับโดยกรมพัฒนาธุรกิจ การค้ารวมถึงสำเนาบัตรของนายกรัฐมนตรีมันชัดเจนอยู่แล้วครับว่าแกอยู่ที่ สามสิบทับสองหมู่สี่ นะครับ
อ่ะ เรามองว่ามันเหมือนกับว่าเป็นการแบบ เป็นการแบบให้เห็นว่ามันเป็นเอื้อต่อพื้นที่ตรงนั้นหรือเปล่าเพราะว่ามันอยู่ในเขตของเขากระโดงที่มีปัญหาอันนี้เราตั้งข้อสังเกต
ผมตั้งข้อสังเกตสามประการอย่างแรกคือมันเป็นผลประโยชน์ซับซ้อนคุณอนุมัติงบ ของเงินของแผ่นดินไปให้กับบ้านเลขที่ตัวเองที่ตัวเองอยู่อะตามธรรมดาครับคนจะไปอาศัยอยู่ในบ้านเลขที่คนอื่นได้อย่างไรต้องมีความผูกพันสัมพันธ์กันแบบใดแบบหนึ่งประการที่สองครับ ประการที่สองก็คือว่าที่ดินเหล่านี้มันเป็นที่ดินที่ที่ถูกฟ้องแล้วกำลังจะขึ้นศาลแล้วและไม่มีทางจะชนะคดีได้แล้วก็ต้องพูดอย่างนั้นเพราะมีนัยยะของคำพิพากษาของศาลมันว่ากันไปจบแล้ว นะครับข้อประโยชน์ข้อที่สามก็คือว่าเหตุผลห่วงใยข้อที่สามก็คือว่า คุณได้ไปถามหรือยัง คุณถามคนบุรีรัมย์หรือยังว่าได้ประโยชน์อะไรกับกับการแข่งขันโมโตจีพีคนถามคนไทยหรือยังที่สำคัญคุณบอกว่างานนี้คุณให้กกทเป็นคนดูแลคุณไปถามบรรดานักกีฬา ไหมว่าอยากได้เงิน สี่พัน ล้านมาดูแลไอ้รางวัลนักกีฬาตอนนี้มีปัญหากันไม่ว่าจะเป็นนักแบดมินตันใช่ไหมที่ทวงไอ้เงินต่างๆไม่ว่าจะเป็นผู้พิการต่างๆนะครับที่ถูกโกงสลากลอตเตอรี่ทำไมไม่เอาเงินส่วนนี้ไปอุดหนุนนักกีฬาเหล่านั้นเล่าคุณไปถามเขาเลยยังไม่ได้ถามหรอกครับแต่ไม่รู้ว่าอะไรเป็นเหตุจูงใจแต่ว่ากันว่านะครับ ลืมเผลอย่ามใจไปหน่อยอาจจะเป็นเพราะว่าน้องส้มเนี่ยนะครับผู้เป็นผู้สนับสนุนหลักไม่เคยออกมาจากจุดที่ตัวเองอยู่แล้วมาเดินชี้หน้าบอกผมให้พวกฉันให้คุณเนี่ยนะ มาทำตามข้อตกลงตาม ที โอ เอ เอ็ม โอ เอ แค่สองข้อหนึ่งก็คือร่างรัฐธรรมนูญผลักดันให้มันผ่านวาระเพราะคุณมีสวในมือประการที่สองก็คือว่าให้คุณกำหนดวันยุบสภาเพราะเราไม่เชื่อมั่นพรรคเพื่อไทยกลัวจะตบัดสัตว์มั่นใจพี่หนูมากกว่า ความจริงน่าจะทำอยู่สองประการเท่านั้นเองนะครับก็ในเมื่อน้องส้มไม่ออกมาก็เป็นหน้าที่ผมทนายอั๋นบุรีรัมย์คนนี้มือปราบสวสีน้ำเงินมือปราบเขากระโดง ผมแบบนี้สุดท้ายผมเรียนอย่างนี้นะครับหลายคนเขามาออกโปรเจกต์มาออกแคมเปญว่ามีหนูมีอะไรนะมีมีเราไม่มีเขามีเราไม่มีลุงมีนู่นมีนี่ผมก็จะบอกอย่างนี้นะ มีทนายอันไม่มีหนูมีเราไม่เอาหนู ผมมาปปชนี่นะครับอยากถามเจ้าหน้าที่ว่ามีหนูไหม เออนะครับนี่นะมีหนูพันแบบนี้ไหมนะครับผมจะอาสาทำความสะอาดให้เองปปชมีหนูบอกผมผมจัดการให้นะนะครับขอบคุณครับ
ขอถามเรื่องหัวสวเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือว่าเห็นเมื่อวานเนี่ยเขาบอกว่าเรื่องของการสอบพยานอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะถูกข่มขู่ตรงนี้พี่อ่านได้มีการตามความคืบหน้ากรณี
ผมรู้นะครับว่าคนนั้นเป็นใครคนนั้นมีชื่อย่อว่าออ่างถูกดำเนินคดีเรื่องของการทุจริตพำนักถิ่นอาศัยอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นและคนนี้แหละเป็นเป็นคนแรกเลยนะ เป็นคนแรกที่ไปเชื่อมไปถึงเขาไปประชุมกันที่ซอยรางน้ำมีลูกเทพคิดสูตรคำนวณยังไงก็มาจากคนนี้ไม่ใช่โพยหรอกไม่ใช่โพยคือคนนี้นะครับแต่ว่าขณะบรรยากาศในการประชุมในการสอบปากคำนั้นเนี่ยเขาไม่ได้มาตัวคนเดียว เขามาพร้อมทนายความมีพนักงานอัยการจากสำนักงานอัยการสูงสุดมีพนักงานดีเอสไอหลายคน มันจะข่มขู่ได้อย่างไรล่ะนะครับในขณะตอนนั้นเนี่ยคุณอาสามาเองเพื่อแลกกับอะไรอยากให้ดีเอสไอกันตัวเป็นพยานประเด็นเรื่องหัวสวผมจะบุกดีเอสไอวัน วันศุกร์นี้ครับ แล้วก็ผมผมมีพยานกล้องวงจรปิดผมมีพยานเส้นเงินเอาละไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับไหนๆหัวเลือกตั้งสว มันจะล้มกันแล้วนี่นะครับมีอะไรผมบอกมีอะไรผมที่ผมมีอยู่ในมือเนี่ยนะนะครับผมจะออกมาเปิดวันศุกร์นะครับเจอกัน นะครับมีมีมีหนูไม่มีอันนะครับขอบคุณครับ
พี่ครับเดี๋ยวขอโชว์เอกสารนะครับโชว์เอกสารนะครับเดี๋ยวเอาไมค์ออกครับ ค้างไว้ก่อนนะครับ
มีก่อน
เดี๋ยวพี่เดินตรงกลางนะครับเดินเดินตรงกลางให้หน่อยครับ
นะครับทนายก็ประกาศแล้วครับ มีอันไม่มีหนูมีหนูไม่มีอันนะครับ ยืนยันนะครับว่าคบได้ทุกพรรคนะครับแต่หนูกับอันเนี่ยคบกันไม่ได้นะครับ ตอนนี้ผู้สื่อข่าวไม่ไม่ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปข้างในนะครับทุกท่านรออยู่ข้างนอกนะ ก็ทนายยืนยันนะครับมีหนูไม่มีอันนะครับ ก็วันนี้พาหวังเฉาหมาหั่นมาด้วยนะ
สีสันในการ
ก็ทนายอันมาให้ ไม่ใช่มายื่นร้องเรียนนะครับให้ปปชตรวจสอบเลยครับ ว่ามี conflict interest ป่ะหรือก็ผลประโยชน์ทับซ้อนไหมเพราะว่า ไอ้มอเตอร์ จี พี นะครับบริษัทเนี่ยตั้งอยู่ที่เดียวกับที่ นายกเนี่ยพักอาศัยอยู่ด้วยนะครับ คือพูดง่ายๆคือ นายกหนูเนี่ยนะมีบ้านมีทะเบียนบ้านนะครับอยู่ที่เดียวกับไอ้บริษัทมอเตอร์ จี พี นี้ด้วยนะครับ แล้วคนที่มีทะเบียนบ้านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนี้กลับไปอนุมัติงบ สี่พัน ล้านให้กับบริษัทที่อยู่ทะเบียนบ้านเดียวกัน พี่น้องคิดว่ายังไงครับ หรือว่าเขามีเจตนาบริสุทธิ์ที่ไม่คิดว่า คิดถึงผลประโยชน์ของคนบุรีรัมย์หรือเปล่า เชื่อไหมครับ ใครเชื่อว่าใครเชื่อว่าเอาเอาไงเดีย ใครเชื่อว่า งบประมาณ สี่พัน ล้านที่สนับสนุนให้กับ บริษัทมอเตอร์ จี พี เนี่ย ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับใครเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับว่าไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนกดหนึ่งครับแต่ถ้าใครเชื่อว่ามีผลประโยชน์ทับซ้อนกดสองครับ นะครับนายกหนูมีมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเดียวกันกับ บริษัทมอเตอร์ จี พี ครับ อ่า ก็ออกมาแล้วนะครับ อ่ะ
เสร็จแล้วเหรอ
ใครเชื่อว่าไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับ กดหนึ่งใครเชื่อว่ามีผลประโยชน์ทับซ้อนกดสองนะครับ
ชื่อเรียบร้อยค่ะทุกคน เรื่องขอให้ดำเนินการไต่สวนด้านจริยธรรมนายอนุทินชาญวีรกูลและคณะกรณี ครม.
ไม่น่าเชื่อนะครับ คนอนุมัติเงิน สี่พัน ล้านมีทะเบียนบ้านนะครับมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านเดียวกันกับบริษัทที่อนุมัติเงินไปให้ โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ประเทศไทยแท้ๆนะครับ ทหารประกาศแล้วนะแคมเปญคือมีหนูไม่มีอันนะครับมีอันไม่มีหนู นะครับ มีอันไม่มีหนูนะครับ และที่สำคัญนะครับ การรถไฟฟ้องไล่ขับไล่ที่ที่ทับซ้อนอยู่กับ
ขอบคุณมากนะครับ
จี พี นี่แหละครับ
มีประเด็นอะไรต่อคะทนายอั๋น
ก็เดี๋ยววันศุกร์ครับไปที่ ดี เอส ไอ นี่แหละนะครับไปเรื่องหัวสว
ตอนนี้พวกพวกสวไปถึงไหนแล้วคะ
น่าจะล้มแล้วครับ
เราเราหรือเขา
เขาเราล้ม
<laughs> โอเคค่ะงั้นเดี๋ยววันศุกร์เจอกันนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับ
ก็
ก็ทนายอั๋นก็ตอนนี้ก็
ไปกินข้าวกัน
ก็เดี๋ยววันศุกร์นะครับไปที่ ดี เอส ไอ นะครับกรณีที่ มีการกลับการให้การนะครับจาก นักการเมืองท่านหนึ่งนะครับทนายอั๋นบอกว่า ศุกร์นี้แลกแลกทั้งหมดนะครับเพราะว่ารู้แล้วว่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปทานข้าว
รู้แล้วว่า
สวยไหมครับนี่คืออะไรรู้ไหม
คืออะไรคะ
คือนี่คือคือตัวอะไร
รู้แล้วก็ว่าคดี สวสีน้ำเงินอาจจะล้มนะครับทนายอั๋นบอกว่ามีอะไรจะเอามาเปิดเผยให้หมดนะครับวันศุกร์อย่าลืมติดตามนะครับ
แล้วนี่คืออะไรรู้ไหม
ดี เอส ไอ ทนายอั๋นไป ดี เอส ไอ แน่นอน
แล้วนี่คืออะไร
ออกกล้องไหมครับ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ ไม่ค่ะไม่
แหมสวยขนาดนี้ทำไมไม่ออกกล้องล่ะ
ขอบคุณค่ะ
มีหนูไม่มีอันนะครับทนายอั๋นประกาศแล้วนะครับมีหนูไม่มีอันนะ ขอกำลังใจให้ทนายอั๋นหน่อยนะครับ มีหนูไม่มีอันนะครับ เพราะงานนี้นะครับทนายอั๋นบอกเลยนะ ว่าชนเต็มเหนียวเลยตอนแรกๆเห็น ดี เอส ไอ ทำ คดีหัวสวอยู่ใช่ไหมครับ ทนายอั๋นก็เลยอ่ะไม่เป็นไรก็ให้ ดี เอส ไอ ทำ แต่ตอนนี้ดูท่าทางจะล้มทนายอั๋นบอกว่าเดี๋ยววันศุกร์นี้มี เส้นเงิน มีข้อมูลอะไรทั้งหมดจะมา แฉให้หมดนะครับ ทุกอย่างที่ทนายอั๋นทำนี่เสี่ยงต่อการโดนฟ้องกลับนะ
โอ้ไปทำอยู่ทำอยู่ใช่ใช่เออทันไหมครับไม่เป็นไร
ทนายอั๋น เอฟ ซี บอกว่าทำไมไม่เอากรงมาด้วยอ่ะกรงใส่หนูอ่ะ
เออนะ
เอฟ ซี บอกว่าทำไมไม่เอากรงใส่หนูมาด้วยเนี่ย
เออนะชื่อกบนะอาต้องลำบากเสีย
ไปซื้อ เสียเอากรงใส่หนูด้วยนะรอบหน้าใช่ไหม
ตรงเสร็จรู้นะวันอันนะจับเออนี้จับนะ
เออ
อืมคงแต่เล็กๆก็ไม่ได้ใหญ่พี่
เออ
จัด
ดักหนูเขาเรียกอะไรกรงดักหนูใช่กรงดักหนู โอเคทุกท่านขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมชมในไลฟ์นะครับก็อย่าลืมนะครับภารกิจของทนายอั๋นคือวันศุกร์นี้ที่ ดี เอส ไอ นะ งานนี้ เรียกว่า บิ๊กบิ๊กเลยนะครับเพราะว่าทนายอั๋นจะเปิดทั้งหมดนะครับตอนแรกว่าจะให้ ดี เอส ไอ ทำแต่ดูท่าทางแล้ว ดี เอส ไอ อาจจะต้อง ใส่เกียร์ว่างแบบนี้ไปทนายอั๋นบอกว่าไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวกูจัดเองนะ มีหนูไม่มีอันนะเดี๋ยวขอบคุณทุกท่านนะครับตอนนี้ก็ขออนุญาต ไปทานข้าวนะครับตอนนี้อยู่ที่กองปราบไอ้ไม่ใช่กองปราบ